เดี๋ยวมันจะหกเดี๋ยวมันจะหก <laughs> รู้ว่าว่าเวลาที่เราสอนอะไรก็แล้วแต่สมมติว่าใครเป็นครูเป็นโค้ชเนี้ยแล้วนักเรียนเราไม่ได้ผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเพราะว่าแบบนี้เลยนักเรียนเนี่ยเขามาเหมือนกับเขาเนี่ยเป็นน้ำเต็มแก้วแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นความผิดของนักเรียนเสมอไปที่ไม่ได้จะโทษนักเรียนนะจริงๆเนี่ยในหน้าที่ของเราที่เป็นครูเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการที่อะไรในหน้าที่ในการที่จะทำให้แก้วของเขาอะมันใหญ่ขึ้นโอเคป่ะเช่นถ้าสมมุติว่าตอนนี้เขาเป็นน้ำเต็มแก้วอยู่การที่เราทำให้แก้วของเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาที่เราสอนเข้าไปสมมติว่าเหมือนน้ำนี้ใช่ไหมน้ำนี่คือคือความรู้เก่าที่เขามีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้หนาแก้วของเขาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นได้เนี่ยเราจะสามารถเติมความรู้ใหม่ให้เขาได้นะคะแล้วทำยังไงให้แก้วเขาใหญ่ขึ้นได้นะคะการทำให้แก้วเขาใหญ่ขึ้นได้เนี่ยมันคือในเรื่องของอะไรมันคือในเรื่องของการปรับ mindset นะคะอย่างติน่าเนี่ยติน่าสอนครูโค้ชนะคะที่ทำออนไลน์เนี่ยเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มรายได้ของตัวเองมีอิสรภาพทางการเงินแล้วเวลาไม่ต้องสอนเหนื่อยต่อไปนะแต่ทีนี้ในเรื่องที่เขาติดเนี่ยมันไม่ได้ติดที่ว่าเขาขายไม่เป็นนะครูบางคนคิดว่าตัวเองขายไม่เป็นขายไม่เป็นเราก็เลยอยากรู้วิธีขายใช่ไหมแล้วก็มาเรียนวิธีขายกับติน่าแต่พอติน่าสอนไปปุ๊บทำไมเขาไม่สามารถที่จะไปทำแล้วได้ผลลัพธ์ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า mindset ที่ไม่ดีเกี่ยวกับการขายเนี่ยของเขาเนี่ยมันยังติดอยู่ในหัวเขาอยู่ถ้าเขาไม่ชอบการขายถ้ารู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับการขายถ้าขายแล้วรู้สึกเหมือนเรามาเอาเปรียบคนอื่นหรืออะไรเงี้ยต่อให้ติน่าให้วิธีการอะไรไปนะเขาก็ไม่สามารถที่จะไปขายคอร์สของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองดูเวลาที่คุณสอนอะไรลูกศิษย์คุณก็แล้วแต่เนี่ยดูว่าลูกศิษย์คุณเนี่ยมาแบบแก้วแก้วแบบไหนมาแบบมีน้ำเต็มแก้วหรือเปล่าถ้าน้ำเขาเต็มแก้วปิ่มแบบนี้เลยมันคือหน้าที่คุณที่จะต้องทำไมที่จะต้องเพิ่มขนาดแก้วให้เขาเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่าเขาจะได้รับความรู้ของคุณเนี่ยได้มากขึ้นการเพิ่มขนาดแก้วคืออะไรการเพิ่มขนาดแก้วก็คือการปรับ mindset นั่นเองนะคะเหมือนที่โทนี่โรบินบอกเลยว่าความสำเร็จนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ mindset อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือวิธีการอย่าเอาแต่สอนวิธีการให้ลูกศิษย์ถ้าเขาไม่พร้อมรับนะยังไงเขาก็เอาความรู้ของคุณเนี่ยไปใช้ไม่ได้ผลนะคะแล้ววันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครอยากได้เก็บความรู้ดีๆอีกนะคะเกี่ยวกับการทำคอร์สสร้างคอร์สออนไลน์ทำยังไงให้เราสามารถที่จะสร้างคอร์สออนไลน์แล้วมีอิสรภาพทางการเงินได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยสอนเยอะอะไรอย่างงี้ไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยก็ติดตามติน่าได้นะคะที่เพจ Facebook ติน่าเทเลอร์หรือว่าใน TikTok ติน่าเทเลอร์เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ติน่าต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะโอเคตอนแรกจะดื่มแต่ว่ามันเป็นน้ำประปาไม่กล้าดื่ม <laughs>